คือรูป นี่คือรูปประโยคของมันทั้งหมดนะคะ อีกสักข้อ ทีนี้ นะคะ นะคะ ต่อไป ครูบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว swimming is the best sport อันนี้ดีกว่า ง่ายกว่า is my favorite sport อ่ะ swimming is my favorite sport นะคะ กีฬาว่ายน้ำเป็นกีฬาที่ฉันชื่นชอบใช่ไหมลูก ถ้าต้องการใช้เป็นประโยคคำถาม เปรมข้อนี้ทำยังไงลูก Swimming is my favorite sport.
เอ่อว่ายน้ำเป็นกีฬาที่ฉันชอบ
อ่า ถ้าคุณต้องการใช้เป็นประโยคปฏิเสธทำยังไงลูก ในข้อนี้นะ swimming
Swimming isn't.
อ่า isn't ถูกต้องนะคะ isn't ถ้ามี verb to be ลูกเห็นเลยมี verb to be ลูกสามารถใส่ not ลงไปหลัง verb to be ได้เลยตรงนี้ใส่ not ลงไปเลย โดยไม่ต้องใช้อะไรมาช่วยแล้วนะคะ ไม่ต้องใช้ verb ช่วยแล้ว โอเคไหม ทีนี้เราก็เอามาได้เลยนะคะ ถ้าเป็น อ่ะ ต่อไปนะคะ preposition of time เกี่ยวกับ present simple เนี่ยนะคะ preposition of time of present simple อืมคำบอกเวลาของ present simple มันก็จะมีคำว่า today อ่า มีคำว่าอะไรอีกลูก present simple มีคำว่า today มีคำว่า ตามช่วงเวลา in the morning อ่า in the จุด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  อ่ะ preposition of time ของ present simple เนี่ยนะคะ มันก็จะมีคำว่า today มีคำว่า in the นะคะมีคำว่าอะไรอีก มีคำว่า in the มีคำว่าเอ่อ in the morning in the evening อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ ต่อไป เรื่องต่อไปของบอสนะคะอันนี้เราจบไปแล้ว present simple อืม เรื่องต่อไปก็คือ past simple นะครับ past simple อ่ะเด็กๆอธิบายให้ครูได้ฟังได้ไหมว่า past simple คืออะไร คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนไหนลูกต้นข้าว past simple เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เหตุการณ์นั้นทำไมแล้วคะ past simple อ่ะเปรมบอสต้นข้าวอธิบายให้ครูฟังได้ไหม past simple ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เหตุการณ์นั้นทำไมคะ จบแล้วอ่าจบแล้วไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะคะ รูปประโยคของมันก็คือ subject บวกกับ verb ที่อยู่ในช่องที่สองนะครับ verb ช่องที่สองนะช่องที่สองโดย verb ช่องที่สองมีสองแบบก็คือหนึ่งที่เป็นเปลี่ยนรูปนะคะเรียกว่า irregular กับเติม ed เรียกว่า regular นะคะเติม ed เรียกว่า regular นะจ๊ะซึ่งเปลี่ยนรูปกับเติม ed นะคะเรียกว่า regular irregular อืม ทีนี้นะคะเอา past simple ก่อน past simple ครูนั้นหมดแล้วนี่ครูไม่ได้เตรียมงาน อืม past simple นะคะ ทีนี้มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ past simple with verb to be อ่า past simple with verb to be อ่ะ นะคะ past simple with verb to be นะคะ ก็จะมี subject ค่ะ บวกกับ was บวกหรือบวกกับ was หรือ were ค่ะ นะคะ บวกกับ was หรือ were หลังจากนั้นบวกกับ verb ที่เป็น infinitive ค่ะ นะคะ เช่น I was born in Songkhla Hospital นะคะครูบอกว่าฉันเนี่ยเกิดคำว่า born เห็นไหม born เป็น verb ช่องที่หนึ่ง I was born in นะคะ สงขลาฉันเกิดที่โรงพยาบาลสงขลานะ นะคะ ต่อไป past simple ตามด้วย verb ที่เป็น irregular นะคะ ก็คือ subject บวกกับ verb ช่องที่สองที่เติม ed นะ อันนี้ง่ายมากหลักการเติม ed ก็คือหนึ่งนะคะ โดยทั่วๆไปเนี่ยคำมันจะเติม ed ได้เลย เช่นคำว่า want อ่าก็จะกลายเป็น want อะไรลูก wanted นะคะ play ก็เป็น play นะคะ play ก็เป็น play นะคะ listen อ่าอันนี้ก็เติม ed เหมือนกัน listen เติม ed นะคะ listen นะจ๊ะ ทีนี้ ถ้าต้องการจะทำให้มันเป็นรูปของปฏิเสธนะคะนะครับ Past simple นะ รูปของปฏิเสธอ่ะเอาบอกเล่าก่อน subject บวกกับ verb ช่องที่สอง อันนี้เป็นบอกเล่านะคะ เป็นบอกเล่า แต่ subject นะคะ ถ้าเป็นปฏิเสธเราต้องใช้ did เข้ามาช่วย บวกด้วย not แล้วก็ตามด้วย verb ที่เป็น infinitive ได้เลยนะคะ นี่คือปฏิเสธทำไมเราถึงต้องใช้ verb ที่เป็น infinitive เพราะว่า did นี้มันเป็นตัวแสดง tense อยู่แล้วนะคะ did เป็นตัวแสดง tense อยู่แล้วว่ามันเป็นอ่าอดีต did ก็คือ do ในช่องที่สองนะคะ ต่อไปถ้าเป็นประโยคคำถามเราจะเอา did ขึ้นมาไว้ด้านหน้า ตามด้วยประธานแล้วก็ตามด้วย verb ที่เป็น infinitive นะคะ อันนี้ก็คือคำถามนะคะคำตอบก็มีอยู่สองคำตอบก็คือ yes กับ no yes subject บวกกับ did ค่ะ no subject บวกกับ did แล้วก็บวก not เข้าไป โอเค นะคะ มาดูนะคะ มาดูลูกนะคะ regular verb ก่อน มาดูในเรื่องของ verb verb past simple เนี่ยมันจะยากในส่วนของ verb เท่านั้น regular verb วงเล็บ กริยา เติม ed หนึ่งเลย regular verb กริยาเติม ed นะคะหนึ่งเลย ลงท้าย ด้วย e เติม d ได้เลย เช่น like ก็จะเป็นอะไรลูก L I K E D like นะจ๊ะอ่ะข้อสองกริยาทั่วไปอ่าสามารถเติม ed ได้เลย เช่น want ก็จะเป็น want นะคะ ข้อที่สามหน้า y เป็นพยัญชนะ หน้า y เป็นพยัญชนะ ให้เปลี่ยนเป็น ies ให้เปลี่ยนเป็น i ed ก่อนนะคะ ให้เปลี่ยนเป็น ied เช่น Try ที่แปลว่าทดลอง ก็จะเป็น T R I E D ก็จะเป็น try นะคะ แต่ดอกจันค่ะ หน้า y เป็นสระ เติม ed ได้เลย Play ก็จะเป็น play เติม ed นะคะอืมโอเค ต่อไปก้าวเข้าสู่ in irregular verb อ่ะ irregular verb กริยาเปลี่ยนรูปนะคะกริยาเปลี่ยนรูป หลักการนี้นะคะ มันไม่มีอะไรที่ตายตัว มันต้องจำนะคะ เช่น write เขียนก็จะกลายเป็น wrote นะคะ eat กินก็จะกลายเป็น ate นะคะ go ไปไปช่องที่สองก็จะกลายเป็น went ทันทีนะคะ หรือคำว่า catch ที่แปลว่าจับก็จะกลายเป็น catch catch นะคะอ่าหรือคำว่า buy b u y ก็จะกลายเป็นคำว่า bought อ่าทันทีนะคะ ประมาณนี้ ต่อมา หลักการใช้ had และ couldn't นะคะ อันนี้อันนี้ทดไว้ก่อน ทดไว้ก่อน อ่ะมาดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือ present con Present continuous อ่ะ present continuous ก็คือนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เหตุการณ์นั้นนะคะกระทำอยู่ณขณะนี้ตอนนี้นะคะหรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตเราคาดคะเนไว้แล้วอ่ามีการการใช้แบบนั้นด้วยนะจ๊ะถ้าจะไม่ผิดครูอธิบายเรื่องนี้ไว้แล้วหน้าด้านหน้าอันนี้ present sim มันไม่อธิบายเรื่อง present con อ่า นี่ไง present continuous นะคะ คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน เหตุการณ์นั้นกำลังทำอยู่ณขณะนี้ตอนนี้นะคะ at the moment of speaking of speaking ก็คือกำลังพูดอยู่ก็ทำอยู่เลยนะคะ รูปประโยคของมันก็คือ subject บวกด้วย verb ที่มันเป็น ing นะคะ subject บวกด้วย verb ที่เติม ing affirmative นะคะ บอกเล่าก็คือ subject บวกกับ is am verb to be ในข้อนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือ verb to be นะคะ is am are ใช้ยังไงนะคะ ต้องรู้นะคะ ต่อไปหลักการเติม ing นะคะ หลักการเติม ing อยู่ไหนแล้ว อืม นี่ หลักการเติม ing นะคะหนึ่งเลยคำทั่วไปมันสามารถเติม ing ได้หมดเลย เช่น work ก็เป็น working try ก็เป็น trying read ก็เป็น reading ใช่ไหมคะ ต่อไป ข้อใดก็ตามที่มันลงท้ายด้วย e นะคะ ลงท้ายด้วย e ให้เราตัด e ออกก่อน เปลี่ยนเปลี่ยนตัว e ตัดออกเลยนะคะ แล้วค่อยเติม ing เช่น write ก็เป็น writing type ก็เป็น typing นะคะ ต่อไปคำใดก็ตามที่มันมีหนึ่งพยัญชนะหนึ่งสระหนึ่งตัวสะกดนะคะลูก ก็อาจจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ เพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วก็ค่อยเติม ing นะคะ ทีนี้มันจะมีหลักการใช้ของ present continuous ก็คือหนึ่ง action that happened now เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ตอนนี้ในขณะที่ while are speaking ในขณะที่เรากำลังพูดอยู่ เช่น he doing his homework now นะคะเขากำลังทำการบ้านอยู่ตอนนี้ ต่อไป Action happening around at the moment of speak นะคะ สิ่งที่มันพูดมานั้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่มันเพิ่งเกิดขึ้นมันมันเกิดขึ้นณขณะนี้ตอนนี้เนาะนะคะขณะพูด เช่น Robert is working hard this week to finish this project นะคะเป็นเหตุการณ์รอบๆตัวนะคะหรือ plans for near future, especially when we know the time, place เป็นเหตุการณ์ที่เราวางแผนไว้แล้วก็จริงนะคะ โดยเฉพาะเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันมีเวลามีสถานที่รองรับเรียบร้อยนะคะ เช่น they're having a party tonight นะคะ คืนนี้ฉันจะไปปาร์ตี้เห็นไหมคะ time expression ของมันมีคำว่า now มีคำว่า at the moment นะ at the moment ตอนนี้ at present ปัจจุบัน this day นะคะนะคะช่วงช่วงเวลานี้ tomorrow พรุ่งนี้ next month เดือนหน้า ทีนี้ มันจะมีหลักข้อสังเกตนิดนึงค่ะ Note the following verb do not appear in the continuous form นะคะ มันจะมีนะคะคำเหล่านี้ค่ะ ที่ไม่สามารถนะคะจะทำเป็นรูปของ ing ได้ เช่นคำว่า like ไม่มีคำว่า liking นะ loving มันไม่สามารถแปลว่ากำลังรักได้ แต่ loving แปลว่าความรักหรือ hating นะคะ hating แปลว่าการเกลียดนะคะ ไม่ได้แปลว่ากำลังเกลียดนะ wanting ไม่ได้แปลว่ากำลังต้องการ แต่ว่า wanting ความต้องการนะ knowing นะคะ remembering ไม่ได้ forgetting understanding ไม่ได้ understanding แปลว่าความเข้าใจ thinking แปลว่าความคิดค่ะ believing ความเชื่อค่ะ cost ราคา costing ไม่มีนะคะ โอเค ทั้งหมดนี้เป็น present continuous ไม่ได้ ทีนี้มาดู preposition of time ของแต่ละข้อกัน Preposition of time ของ present simple ก็จะมีคำว่า every day, every week, every month, every year หรือว่า in the morning, in the afternoon, today มันอะไรอย่างนี้นะคะ มีคำว่า today ด้วย ทีนี้ใน present simple เนี่ยครูลืมอธิบายไปหนึ่งข้อเมื่อกี้ก็คือเรื่อง adverb of frequency นะคะ adverb of frequency ก็คือเหตุความถี่ในการทำนะคะ adverb of frequency tell about how often something happens มามันพูดถึงความต้องการความถี่ในการทำสิ่งต่างๆนะคะ เช่น there's are ก็จะมีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่า always ใน always หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ usually เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ usually ก็คือแปลว่าอ่า always แปลว่าตลอด หรือโดยตลอดนะคะ usually แปลว่าโดยปกตินะคะ โดยปกติก็ก็ทำโดยปกติก็ทำทำบ้างไม่ทำบ้างอย่างเงี้ยนะคะนะคะ often แปลว่าอ่า บ่อยๆทำบ่อยๆ sometime แปลว่านานๆ สักครั้งหนึ่ง sometime never ก็คือศูนย์เลย Adverb of frequency placed before the main verb but after verb to be นะคะ ในการที่เราจะวาง adverb of frequency ไว้ได้เนี่ย เราจะต้องวางไว้หลังนะคะ เอ้ยก่อนนะคะ ก่อน verb แท้นะคะ ก่อน verb แท้ แต่หลังนะคะ หลัง verb to be ก่อน verb แท้ หลัง verb to be เช่นเขาบอกว่า เขาบอกว่า he usually go to cinema at weekend นะคะ เขาเนี่ยไปโรงหนังสัปดาห์ที่แล้ว She always go swimming in summer นะครับ เขาเนี่ยมักจะไปว่ายน้ำในฤดูร้อนเนี่ยตลอดเลยนะคะ ตลอดเลย โอเค ในเรื่องของบอสหมดแค่นี้นะคะ ในเทอมในครึ่งเทอมแรกของบอสหมดแค่นี้นะคะบอสบอส
ครับผมครับ
อ่ะครึ่งเทอมแรกของบอสหมดแค่นี้เดี๋ยวครูสรุปให้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวครูส่งให้ในไลน์เอาไว้อ่านนะบอสนะ
ครับ
อ่ะแล้วครูอยากถาม อยากถามว่าคนสอนคือใครเราอ่ะ
ผมจำชื่อครูไม่ได้อะ
อ๋อจำชื่อครูไม่ได้อ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวครูค่อยไปสืบเองอ่ะทีนี้อ่าของบอสเขาสอบด้วยอะไรอ่ะ Google Form เหรอ
อะไรครับ
ไม่รู้เหมือนเขาสอบด้วย Google Form ไหม
ใช่ครับ
โอเคอ่ะนะคะครูจะบอกว่าครูรู้แต่ครูไม่บอกหรอกนะคะอ่ะทีนี้ครูมีความเป็นจรรยาบรรณของคุณครูนะคะครูก็จะไม่บอกนะคะ ว่าครูรู้ได้อย่างไรนะจ๊ะโอเคอ่าเดี๋ยวครูจะเขียนสรุปให้นะคะ แล้วเวลาสอบที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างเขาให้สอบยังไงบ้างแต่ละบทสอบไหมมีการเก็บคะแนนแต่ละบทไหมบอสมีการเก็บคะแนนแต่ละบทไหมบอสของเปรมล่ะลูกเขามีการเก็บคะแนนแต่ละบทไหมเปรมอ่ะเดี๋ยวเปรมกับบอสนะคะ ก่อนจะสอบ ลูกทักมาหาครูในไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะ ในไลน์กลุ่มก็ได้ เดี๋ยวครูจะเขียนสรุปให้นะคะ เดี๋ยวครูจะเขียนสรุปให้อย่างสั้นๆ โอเคไหมให้เราไปอ่านนะ โอเคไหมบอส เมื่อกี้ฉันถามเธอว่า คะแนนเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้ ตอนเราสอนเราเข้าเรียนทุกคาบไหมนี่ บอสตอนเขาสอนเราเข้าเรียนทุกคาบไหมลูก บอสตอนเขาสอนเราเขาเรียนทุกคาบไหมลูก อืม โอเค ปังมาก ปังปุริเย่มาก อ่ะ ใครมีข้อสงสัยอะไรบ้าง นะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรบ้าง เดี๋ยวกูขอเลื่อนไปนิดนึงนะ อ๋อ กูยังไม่อธิบายเรื่องนี้ที verb to be นะคะ บวกด้วย going to นะคะ มันจะแปลว่ากำลังไปนะคะ มันจะแปลว่ากำลังไป ซึ่งมันพูดถึงอะไรลูก มันพูดถึง future นะ นะคะ going to กับ future เนี่ยมีความคล้ายคลึงกัน ตรงที่ว่า เหมือนครูบอกค่ะ I'm going to be teacher next year นะคะ อันนี้เป็น present con ครูบอกว่าฉันเนี่ยจะไปเป็นครูในปีหน้า ปีหน้าฉันต้องเป็นครูให้ได้ เนาะ หรือแล้วมันใช้ยังไงล่ะหนึ่งค่ะ ในเราจะใช้ present continuous เป็นบอกถึงอนาคตได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งเราต้องมีเวลาชัดเจนนะคะ มีสถานที่ชัดเจนว่าเราต้องไปไหน มีเวลาบอกชัดเจน มีสถานที่ชัดเจนนะคะ แล้วใช้คำว่า going to ได้เลยนะคะใช้คำว่า going to ได้เลยนะคะ เช่น เราว่า we are going to U S A next week. We are going to U S A next week. อ่าทีนี้เขาก็ถามต่อว่า อ้าว why do you go why do you go to U S A อ่ะ ถ้าเขาถามเราว่า แล้วทำไม แล้วคุณจะไปทำไมล่ะที่อเมริกา เราจะตอบว่าอะไรดีเปรม I would like to get vaccine ได้ไหม I would like to get vaccine ได้ไหม ฉันต้องการจะไปฉีดวัคซีนค่ะ อ่า วัคซีน โควิด สิบเก้า อ่า ประมาณนี้นะคะ โอเค อ่ะ ใครมีข้อสงสัยอะไรบ้าง ไม่มีข้อสงสัยแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวคุณยังไม่ปล่อยก่อนคุณยังไม่ปล่อยก่อนนะคะ ช่วงนี้เรากำลังจะสอบกันแล้วนะคะ เด็กๆขาระมัดระวังนะคะ ตัวเองตั้งใจด้วย ตั้งใจทำข้อสอบนะคะ ตั้งใจทำข้อสอบ ตั้งใจอ่าอ่านหนังสือเยอะๆนะคะ เพราะว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยมันมันยากเนาะ แล้วเราก็เข้าใจยากด้วยนะคะ เราก็เลยไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหมคะ โอเค ต้องกลับไปทบทวนเนาะ ถ้างั้นเด็กๆมีข้อสงสัยอะไรไหมคะบอส มีข้อสงสัยอะไรไหมคะ
ไม่มีครับครูไม่มีครับ
ไม่มีครับ เมื่อกี้เธอพอจะเข้าใจไหมสิ่งที่ครูพูดไป ไม่เข้าใจเดี๋ยวครูก็ค่อยอ่ะไม่เข้าใจเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งโอเคไหมนะ
เข้าใจครับ
ไม่เข้าใจเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งโอเคนะ
ครับโอเคครับ
เดี๋ยวครูจะ phone in กับเธอเลย คนเดียวโอเคไหมโอเค ถ้างั้น see you next week ค่ะเด็กๆ goodbye สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ